อาทิตย์มาวอนยันทรงเจ้าน่ะลืมลายเดละนอง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบปลื้มยังจำได้บ่ หาย โอ้ยบอกอีกเถื่อเด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางไหน ละขออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันเมือง และคือสัมผัสยังฟังแน่นหากมันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย มีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ โอ้โอ้ยละนาง
เชิญพระองค์กับพระมเหสีประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะ
โอ้มาหอมเด้ปีกไก่
จับขินคือนำข่าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่มีเหสีเคียงข้างคอยกลุ่มไพนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนอุ้งใหญ่มาคอยจับมากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียนเพื่อยังคงหมดแทบเหลือแนวที่สืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จ
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมลากับเสียงก่อนน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เรื่องนี้น้องเห็นดีน้ำจังสันละเพคะเสด็จพี่ตอนนี้น่าเป็นห่วงแต่ปทุมมาลูกสาวของเฮาเนาะเพคะเสด็จพี่
จะจังว่าพี่ว่านั่นที่เราแสดงว่าความคิดเดียวกันอยู่แม่นบ่
เพคะ
สนมเสนามาทั้งหลาย
ครับ
และพอจะมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
ในเมื่อพระองค์ตัดแล้วพวกหม่อมฉันก็เขียนขัดพระทัยแม้แต่นิดเดียวพร้อมที่จะทำตามพระเจ้าค่ะ
แม่พระเจ้าค่ะ
การที่ขับไปอยู่ในกองนี้ต้องทรมานอย่างแน่นอนเพื่อเตรียมที่แก้ไขปัญหาแบบใด
โอ้การที่เอาคนเข้าไว้ในกล่องก็จะต้องเตรียมซิลเตรียมสวรรค์แล้วพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง
เจ้าเตรียมมันยัง
ว่ากันไปจ่อป้องขี่ป้องเงี้ยไว้เพิ่นเนาะเอาคนไปไว้ในกล่องเพ่นแม่ก็จ่อป้องไปต้นออกเหม็นคุ้มกล่องตัว
คือว่าขยะนี่ไง
ไป
เอานี่นะไม่มันขี่ไกลเลย
โอ้ย
แล้วฝ่ายอำมาตย์ปอมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
วางในท่าน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าพระองค์เสียเอาลูกสาวยัดไปในกองเพื่อสืบต่อท่านแม่มาพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แม่นเหรอไหมคะพระองค์คันมาเฮ็ดจังสั่นกุ้งใหญ่สิกินเบิดได้ไหมคะพระองค์
กุ้งแม่จังไหนกุ้งหุ้มโอ้จักหัวนกเกี้ยวหน่อยไหมกุ้งแม่จังไหนสิใหญ่กินคนได้ปะนั่นมึงก็หาบอกไปถีบทัวเนาะ
โอ้ย ก็ได้
เอาละเอาละบ่ต้องเถียงกันหลังจากนี้ไปสนมสินามาท่านเราไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมพันธ์และลูกสาวของข้าให้เรียบร้อย
มันคือไปฟังคุณ
พระเจ้าค่ะ
เพราะว่ากับไปเสร็จแล้วกองพระเจ้า
พระองค์ว่างพระทัยใดพระเจ้าค่ะเดี๋ยวก่อนสิไปนามาหลังเดี๋ยวหม่อมฉันจะขออนุญาตประกาศยอดเงินบริจาคให้พี่ให้น้องคนได้รับทราบ ในช่วงระหว่างที่หัวหน้าผู้นำทีมงานครับผมพร้อมด้วยทีมงานพระเอกลงไปแพร่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องร่วมกันบริจาคมาสำหรับคืนนี้ยอดจำนวนเงินแจ้งให้พี่น้องทราบเด้อ สี่หมื่น สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทเอาขอเสียงปรบมือในความสมัครสมานร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกัน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
อย่าลืมซื้อเลขเด้อพี่น้องเอ้ย หลวงตาไม่หูเออเข่าเด้อ
ขยายก่อน
เออขยายเนี่ย
เจ้าของรถทะเบียนห้าห้าศูนย์หกครับกรุณาขยับรถด้วยห้าห้าศูนย์หกราชบุรีครับขยับรถเด้อครับ จอจานครับผมอ้าวห้าห้าศูนย์หกครับขยับรถด่วนด้วย
น้องพี่เหยมาฟังไปขลาปะเดี๋ยวส่งสุมาพรสุประท่านผ่านเอง
ออกเดินทางก็เดี๋ยวไปกับเสด็จพี่
เนาะ
จอจานทอทหารนะครับห้าห้าศูนย์หกครับ ช่วยขยับรถด้วย
และในสายตาของอาย น้องมีค่าในหัวใจ สำปลายก็ มีบ่น้อพี่ และคำถามจากคนหวังดี ผู้มีใจคิดต่อต่างแต่ทางอายอยู่ สุยา และเห็นมามีน้ำตากับความช้ำมาฝากซอยดูแล บ้านความเหงาเมารถไกล เจ้าเปลี่ยนไป ทางเขา จะออก
ปีใหม่แล้วขอพี่น้องร่ำร่ำรวยรวยเอาขอเสียงคนที่ถึงเลขนะ เย้
หัวใจลอยคอยรออ่อนก็สอเฝ้ารอคอยข่าวสามปีของดูแลเงาได้แต่เหงาเศร้าใจไม่ลอยเอาไอายอยู่กับเขาเป็นคนเหงาเฝ้าตาดูคอยเห็นใจน้องคอยแต่แต่ลอยน้องใจแข็ง สำคัญอะไรไอ้คือบ่บอก จากไอ้น้องคนรอย่องใจทุกวันเขามีค่าอยู่ในสายตาไอ้นั้น ที่ผ่านมาแต่ฝันเห็นอาย ได้มา รอก็ได้ก็เห็นมาจากเกียรอก็ได้ก็เห็นมาจากเกียเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินไปบ้านแม่น้องผู้คนมีใจหน่อยคอยอยู่กับกันมีแต่งานให้เอาเห็นเพียงอายสัญญาใจที่ได้ยังบอกยังตอนยังเหงาว่าหวานแม่แม่ก็มีตั้งแต่น้องก็เคยบอกเที่ยวผ่านโอ้หายำได้เอกก็ได้คำตอบเพื่อเก่าว่าอายอยู่กับเขากับน้องบ่ได้ ต้องมีคนเด้อคนประยานผู้สงสัยบ่ได้เว้ายังหลายเรื่องเราสาย มีหน้าที่คอยรอยามเหงาสั่งว่าน้องยังกินหัวนาพี่ ยังเจ็บจากเขาความเหงาบอกความทุกทีเมื่อใจหายก็หาวิธีจากไป เห็นที่ใดไปเบิ่งใจย้ำใหญ่เห็นที่ใดไปเบิ่งใจย้ำไอย้ำเก็บไว้จังแวมามาลงมาเที่ยวคงเมือง ยามที่อายใจเหงา จังโลกหน้าเขามาเว้าวันกับน้อง ตอนที่มีนา ไอจังมาทำเท้า ยองมาไว้ให้พอใจห้าวบอกน้องแล้วไปป่าน้องไอ้ก็กองน้ำตา มีค่าเวลาน้องอายมีค่าแต่ยังน้องอายเจ็บแต่ไหนน้องก็ได้อยู่มีสิอยู่น้ำเจ้าทอนั้นเดินหันเงินบ่มีเอาของที่ที่น้องให้ก็อยู่ในห้องความคิดหอดมีสิกอดยังไงเงานั้นมีความสำคัญ แต่เพียง นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ